ไปดูสถานการณ์ที่ออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ที่เมืองบริสเบนนั้นก็ถูกน้ำท่วมอย่างหนักนะคะ ซึ่งตอนนี้นายกรัฐมนตรีก็ต้องมีการลงพื้นที่บัญชาการกู้ภัยด้วยตนเอง โดยมีการสั่งอพยพประชาชนนะคะกว่า 6,500 คนแล้วค่ะ เหตุน้ำท่วมในออสเตรเลียนะคะ ก็แผ่ขยายกินพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนืออย่างกว้างขวาง ล่าสุดกระแสน้ำก็พัดเข้าถล่มเมืองบริสเบน ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ 3 แล้วก็ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ บ้านเรือนกว่า 20,000 หลังจมอยู่ใต้น้ำ ขณะที่เขื่อนกั้นแม่น้ำบริสเบนนะคะ ซึ่งก็อยู่ห่างจากเมืองไปทางตะวันตก 80 กิโลเมตร กำลังอยู่ในขั้นวิกฤต เพราะว่าน้ำสูงขึ้นจนอยู่ในระดับขีดสุดที่เขื่อนจะรองรับได้แล้ว แต่ระดับน้ำในแม่น้ำก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆอีกนะคะ ใจกลางเมืองบริสเบนขณะนี้นะคะ ก็กลายเป็นเมืองร้าง กระแสไฟฟ้าถูกตัดเพื่อความปลอดภัย รัฐบาลท้องถิ่นก็สั่งอพยพชาวบ้านแล้วมากกว่า 65,000 รายนะคะ ระดับน้ำท่วมสูงกว่า 5 เมตรครึ่ง ซึ่งก็ถือเป็นอุทกภัยครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบกว่า 100 ปี นายกรัฐมนตรีจูเลียกิลลาร์ดก็ได้ลงตรวจพื้นที่ประสบภัยในเมืองบริสเบนนะคะ แล้วก็เรียกร้องให้ชาวออสเตรเลียร่วมมือร่วมใจเพื่อที่จะฝ่าฟันคืนวันอันเลวร้ายไปให้ได้ โดยจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็น 10 ราย แล้วก็เจ้าหน้าที่มีการประเมินว่าผู้เสียชีวิตน่าจะมีไม่น้อยกว่า 25 ราย เนื่องจากว่ายังคงมีผู้สูญหายอีกมากกว่า 90 ราย นอกจากนี้ค่ะที่เมืองเมลเบิร์นนะคะ เมืองใหญ่อันดับ 2 ซึ่งอยู่จากเมืองบริสเบนไปทางตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ประมาณ 1,400 กิโลเมตร ก็มีการประกาศเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันแล้วหลังจากมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง